สวัสดีครับ ผมอาจารย์ณรงค์นะครับ อาจารย์ประจำ สถาบันค้นคว้าวิชาการฮวงจุ้ยแห่งประเทศไทยที่มีท่านอาจารย์มาศเคหธรรมเป็นประธานนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำหลักสูตรฮวงจุ้ยศาสตร์เพื่อการเปลี่ยนแปลงชะตาฟ้านะครับ ในบรรดาฮวงจุ้ยทั้งหมดนั้นนะครับ วิชาดาวเหินเนี่ยนะครับหรือเฮี้ยงคงป่วยแชร์เนี่ยนะฮะถูกจัดให้เป็นวิชาที่ได้รับการยอมรับกันในหมู่สินแสชื่อดังระดับโลกเลยนะครับว่า มีความแม่นยำลึกซึ้งถูกต้องใช้ได้ผลและก็มีประสิทธิภาพสูงครับแล้วก็ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมานะครับมีการเขียนพวกตำรานะฮะออกมาเยอะเลยหลายภาษาแต่ไม่มีตำรา เล่มใดเลยนะครับที่จะยอมถ่ายทอดกลเม็ดเคล็ดลับหรือเทคนิควิธีการใช้งานที่ถูกต้องอยู่ในนั้นนะฮะก็ลองคิดดูตามความเป็นจริงก็ได้ครับว่าจะมีอาจารย์คนไหนนะฮะเขายอมเอาเคล็ดวิชาที่ตนเองเนี่ยได้มาอย่างยากลำบากแล้วก็ใช้เป็นไม้เด็ดในการดำรงชีพของเขาเนี่ยมาเผยแพร่สู่สาธารณะอาจารย์มาศเนี่ยนะครับได้ใช้เวลารวบรวมเคล็ดลับวิชาต่างๆที่กระจัดกระจายกับเข้ามารวมกันได้เนี่ยใช้เวลานับ10 ปีเลยนะโดยอาจารย์มาศท่านสืบเสาะว่าอาจารย์ท่านใดเนี่ยเป็นผู้ที่รับสืบทอดสายวิชาโดยตรงมาจากท่านปรมาจารย์นะครับก็ไปเก็บรวบรวมนะฮะตามความรู้ได้จาก พวกปรมาจารย์เหล่านั้นนะครับจนครบนะฮะเนื้อหาของการเรียนเนี่ยจะอธิบายกลไกของพลังงานนะครับว่าทำไมนะฮะถึงส่งผลดีร้ายให้กับคนได้นะครับถึงขนาดบอกที่ว่าเวลาเดินเข้าไปนะครับโชว์ power ได้เลยว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดกับคนไหนนะฮะคนไหนกำลังจะมีความรักคนใด กำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเหล่านี้นะครับแล้วก็เวลาเราดูนะฮะว่าธุรกิจต่างๆเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองต่างๆนะครับมันมีเคล็ดลับตรงไหนทำยังไงให้เกิดความเป็นรุ่งเรืองนะครับการทำงานตั้งใจอย่างเต็มที่เนี่ยทุ่มเทไปแล้วแต่ฮวงจุ้ยเนี่ยไม่ได้ส่งเสริมเขานะครับจะทำยังไงนะครับจะแก้ปัญหาเกี่ยวกับปัญหาครอบครัวอย่างไรการคำนวณสูตรพลังงาน แต่ละบุคคลเนี่ยนะครับเพื่อแก้ปัญหาร้ายและเสริมที่ดีได้มีหลักการในการแก้ปัญหาเรื่องดาวอย่างไรนะครับการพลิกสถานการณ์ร้ายเป็นดีนั้นจะใช้หยินหยางแบบไหนเข้ามาช่วยจะต้องวางตั้งวัตถุอะไรในแต่ละปีอย่างนี้นะครับนะฮะทิศทางไหนช่วยเพิ่มผลผลิตให้กับบริษัททิศทางไหนเสริมชื่อเสียงทิศทางใดให้ความรัก นะทิศทางใดให้ตำแหน่งอำนาจนะครับตรงนี้นะการลงทุนนะฮะตรงนี้ถือว่า เรียนแล้วเนี่ยคุ้มค่ามากๆนะครับ การเรียนเนี่ยจะเรียนเป็นทางวิดีโอนะครับ โดยที่อาจารย์มาศเนี่ยจะเป็นผู้ที่บรรยายในการสอนวิดีโอนะครับ แล้วก็เรียนเนี่ย15 ชั่วโมง เรียนเวลาประมาณ 3 วันแล้วกันนะครับ แล้วก็รีบมาเรียนนะฮะสำหรับวิชานี้รีบมาเรียนกันเลยนะครับ เพราะว่า จะได้นำวิชานี้ไปใช้ได้อย่างมั่นใจและใช้ได้ผลนะครับเรียนวิชานี้แล้วเนี่ยการเริ่มต้นการเป็นสินแสหรือการเรียนเพื่อให้เป็นสินแสไม่รู้วิชานี้เลยเนี่ยคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับรีบมาเรียนเลย สวัสดีครับ